วันนี้พามาพบกับรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สุดป้ายจริงครับที่สุดของแจ้เบาะไม่มีปริไม่มีแตกนะฮะแอร์หลังเย็นๆฉ่ำๆหนาวๆกันเลยครับอู้สวยว่ะคันนี้แม่งไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและครอบครัว Perfect Car ด้วยนะครับวันนี้ปักขุดหมีใจดีคนเดิมนะฮะวันนี้พามาพบกับรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สุดป้ายจริงครับที่สุดของแจ้ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยไอ้ปักทุกคลิปมาก็พูดเสร็จแล้วอีกแล้วว่าสุดอีกแล้วเอาไว้ง่ายนะพี่ไอ้คันนี้นะเป็นตัวท็อปสุด 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อข้างในสีชามัวป้ายแดงขาย1.6 ล้านครับวันนี้ 890,000 ไปเลยราคาสุดท้ายแล้วนะและยังไม่พอครับจัดไปออกรถวันนี้ไปผ่อนเดือนละ 15,000 บาทนะฮะ rate นี้ออกรถ900 บาทนะ999 บาทจบเลยนะครับประกันชั้น1แถมให้ด้วยและจัดช่วยผ่อนให้ด้วยมีอีกให้ด้วยนะฮะอ่ะรายละเอียดว่าแล้วเดี๋ยวขอดูของหน่อยแล้วกันนะพี่นะอันดับหลักๆเลยนี่เลยครับ FORTUNER ตัวท็อปสุดเลยคุกกี้ฟอร์จูนราชาไฟสูงหลายฉายามีนะฮะแต่บอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้แล้วโคตรดีจริงๆเลยพี่ใช้และน่าใช้งานมากเรียกว่าออปชั่นอาจจะไม่ว้าวมากเท่าไหร่นะครับแต่ไม่มีจุกจิกแน่นอนไฟหน้า bi-beam มีให้นะตัดหมอกมีล้อนะเจ้าของเก่าเปลี่ยนยางมาให้ใหม่สวยๆล้อเดิม standard นะฮะนี่เลยใช้มาในข้างสีเงินอันนี้เห็นแล้วนั่นหมายความว่าเป็นดิสเบรก4ล้ออย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะนี่เลย anti-jam อันนี้ฝาท้ายเปิดปิดให้มีโลโก้ Sigma 4อันนี้ขับเคลื่อน4ล้อแน่นอนครับระบบ Shift on the Fly มีเดี๋ยวว่ากันข้างในนะเห็นสีอย่างนี้นี่เลยครับตัวท็อปเท่านั้นเลยนะ 2.8 ครับ4ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้นะฮะหัวน็อตเดิมรางน้ำเดิมโช้คอัพเดิมใช้งานได้หมดเจอกับสีเจอกอไม้ Perfect Car ซื้อคืนเต็มนะพี่นะ เฮ้ยเอาจริงๆพี่ผ่อน 15,000 ครับผ่อน 15,000 เอาจริงๆ rate เนี้ยไอ้ฟอร์จูนเนี่ยผ่อน 15,000 เนี่ยในตลาดนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็น 2.4 พี่จะเป็น 2.4 ขับ 2 นะฮะไม่เชื่อลองดูวันทูคาได้เลยนะพี่นะแต่วันนี้คันนี้เลขไมล์เยอะหน่อยนะฮะแจ้งกันตามตรงเลยรับได้รับแต่ราคาถูกมากแน่นอนเลขไมล์ 300,000 กิโลเมตรครับถือว่า ก็เยอะพอสมควรอยู่นะแต่จากที่ผมเคยขายมา Fortune สูงสุดมาอยู่ 500,000 นะครับและรถมีประวัติการเข้าศูนย์หมดสามารถเช็คได้นะฮะข้อดี 15,000 ได้ตัวท็อปเลยฮะนี่เลย Paddle Shift มีให้เกียร์ระบบ Shift on the Fly มีให้ Eco Mode Power Mode มีแล้วดูข้างในดิครับนี่ม่านเมินติดมาให้หมดเรียบร้อยนะเบาะไม่มีปริไม่มีแตกนะฮะแอร์หลังเย็นๆฉ่ำๆหนาวๆกันเลยครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวรถหน่อยฮะไปดูเครื่อง 2GD ของ Toyota เขาซิว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะพี่นะ อ่ะหน้าห้องเครื่องครับอู้สวยว่ะคันนี้แม่งไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะเนี่ย อ่ะขออนุญาตนะ ด้านหน้าห้องเครื่องตัวรถนะฮะดูคานหน้าก่อนเลยเดิมหมดนะฮะไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้มาน็อตไฟเดิมนะตัวโทโบเสียง standard ปกติเลยแล้วก็คราบต่างๆความแห้งน้ำมันไม่เยิ้มไม่ซึมเสียงสายพานไม่ดังบาร์เกอร์หม้อน้ำอยู่ครบๆนะฮะแบตเตอรี่ใหญ่ๆของ Toyota นะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคันนี้นะฝากระโปรงเดิมครับคันนี้เดิมสนิทพร้อม warranty เครื่องยนต์เกียร์กล่อง Perfect Car มีจัดให้นะฮะอยากได้แบบหนำใจกันไปเลยก็2ปี 20,000 โลนะฮะเดี๋ยวจัดให้เลยเอาจริงๆนะฮะคันนี้ยุทวนอีกทีหนึ่งนะ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2018 เลขไมล์ 300,000 นะฮะราคา 897,000 บาทนะฮะใครอยากผ่อนออกรถ 900 บาทผ่อนเดือนละ 15,400 บาทนี่แจ้งกันตรงๆหมดเลยนะครับตำหนิรถไม่มีครับชอบรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะเดี๋ยวทำให้ใหม่ไส้กรองเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับและมีบริการหลังการขายมี roadside assistance มีและทุกอาชีพออกได้หมดนะยูทูบเบอร์ออกได้ค้าขายออนไลน์ออกได้กรีดยางก็ออกได้อินฟลูเอนเซอร์ออกได้ขายของเก่าจดทะเบียนไม่จดออกได้ขายของตลาดนัดออกได้สบายมากๆครับใครชอบเบอร์โทรด้านล่างใส่ไว้แล้วนะอยากดูรถบางนาลาซาน87บอกมาหาปักคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยครับ